เดี๋ยววันนี้มาดูตัวนี้ครับ YANMAR ครับสิบแปดแรงครับ F สิบแปด D สองเพลา ครับ ยางหน้าใหม่เก็บลวดซึมแบตใหม่ เก็บงานสีใหม่ครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยสิบแปดแรงสองเพลา พร้อมใบดันหน้าครับ ครับยางใหม่ เครื่องสามสูบครับ โอเคอ่ะ เครื่องดีมากนะ อึดด้วย แล้วก็เกียร์เป็น สามเกียร์ หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ถอยหลังเกียร์ครับ low high อยู่นี่ครับ ครับ นี่กันฟรีอ่า low high อยู่ข้างล่าง แต่ว่า พี ที โอ อยู่ตรงคันมือครับสามเกียร์เหมือนกัน โอเค คันเร่งมือใช้ได้ จอยสติ๊กเอียงซ้ายเอียงขวา ใช้ได้ห่างขึ้นลงสวยครับ สวยสวย พี ที โอ ใช้ได้ครับ งานสีใช้ได้เลยนี่ครับเอาเวสตาร์ทสิลูก ครับ ครับผม สวยเลยแบบนี้เลย ครับผม ดันหน้าขึ้นได้ไหม ครับผม แบบนี้เลย โอเค สวยงาม ดึงออกไหมเนี่ย ดูไอ้นี่ ครับ เครื่องดีไม่มีไอครับ ไม่มีไอไม่มีกันเกาะ เครื่องอึดๆของ YANMAR ครับ โอเค อ่ะหายยกขึ้นลงลงไป โอเค สวยงาม อ่ะ พี ที โอ ลูก อ่า โอเค ใส่ดิ โอเคครับจัดไปใส่ได้ทุกเกียร์ ยางหลังยังเหลือๆครับ สิบเอ็ดจุดสองยี่สิบสี่ครับ เอาใส่ฝาข้างเลย ครับ ตามนี้ครับ สวยครับ อ่ายางหลังปึกยางหน้าใหม่ พร้อมใบดันนะแปดแรง สามเกียร์ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เสนอราคาอยู่แสนห้าพันครับ แสนห้าพันครับ สวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลยแสนห้าพันครับ สอบถามได้ครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์แปดครับ ครับกับ YANMAR F สิบแปด D ครับ สิบแปด D ครับ สวยครับรูปทรงดีครับสูง ยาวเข้าดี ครับ แสนห้าพันครับ เครื่องนิ่มนะครับเครื่องนิ่ม เครื่องนิ่มๆเลย นิ่มๆเลยเบรกดีครับเบรกดี สวยงามครับ ได้ดีเลย ไม่อนุญาตดันนะครับเพราะว่าสีมันใหม่แต่ว่าแรงดีครับแรงดี ครับโฟใช้ปกติผมลองหมดแล้วรับประกันครับสวยงามครับ ตามนั้นครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับกับ F สิบแปด D YANMAR ครับฝากไว้คันครับขอบคุณครับ